ในวันที่อะไรๆก็แพงขึ้นทุกวัน ความประหยัดเลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ แต่ความประหยัดที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองอย่างเดียว มันคือความพอเพียงที่เริ่มจากความเข้าใจและเห็นคุณค่า รวมถึงการรู้จักใช้สิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวให้คุ้มค่าที่สุด นี่แหละค่ะคือหัวใจของการใช้ชีวิตแบบวิถีพรผู้สร้าง พวกเราเชื่อว่าวัตถุดิบทุกอย่างมีค่า ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าจะสมบูรณ์หรือไม่ อย่างในคลิปวิดีโอนี้เราจะนำมะละกอที่ต้นโค่นล้มเพราะฝนตกหนักและลมแรงเมื่อไม่กี่วันก่อน รวมกับผักต่างๆภายในสวน อย่างผักกาดน้อย และผักกาดขาว รวมไปถึงกะหล่ำปลีที่โดนฝนกระหน่ำจนใบเสียหาย และหัวไชเท้าที่ปลูกเอาไว้ภายในสวนเกษตรอินทรีย์ของบ้านพรผู้สร้าง มารวมกันเพื่อทำแกงส้มผักรวมเอาไว้ทานกันค่ะ แทนที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆ กลายเป็นเศษซากหรือใช้ไม่ได้ เรากลับมองเห็นว่ามันมีคุณค่าและตั้งใจจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกๆอย่างที่เราปลูกมันมีคุณค่ามากพอที่จะเป็นส่วนประกอบหลักของเมนูแสนอร่อยอีกหลายๆเมนู เมนูที่เรียบง่ายแต่รสชาติเข้มข้น เมนูที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกันแบบเกื้อกูล และเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว แกงส้มวันนี้จะน่ากินขนาดไหน ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนำหัวไชเท้าที่เก็บมา เอามาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะคะ ค่อยๆล้างทำความสะอาด เอาเศษดินและเศษทรายออกจากหัวไชเท้าให้หมด เมื่อเกลี้ยงดีแล้วเราก็จะนำมาล้างน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้งแล้วพักเอาไว้ ส่วนกะหล่ำปลีเราก็จะนำมาล้างและทำความสะอาดเช่นกันค่ะ ว่าแล้วก็ทำความสะอาดรวมไปกับผักกาดขาวเลยดีกว่านะคะสำหรับผักกาดขาวเราจะเด็ดออกมาเป็นใบๆก่อนที่จะล้าง และผักกาดขาวน้อย เราก็จะล้างเป็นต้นแบบนี้ได้เลยค่ะ พยายามถูและล้างเศษดินและเศษทรายออกให้หมดนะคะ เพราะช่วงฝนตกๆ ทรายและดินจะกระเด็นเข้าไปติดตามซอกใบเยอะค่ะ มะละกอที่เก็บมาเราก็จะนำมาปอกเปลือก และล้างทำความสะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหั่นผักแล้วค่ะสำหรับมะละกอเราจะใช้มีดค่อยๆปาดเอาเนื้อมะละกอออกมาเป็นแผ่นๆ ส่วนหัวไชเท้าเราจะปอกเปลือกออก จากนั้นก็ค่อยๆหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หัวไชเท้าวันนี้ลูกกำลังดีไม่ต้องผ่าครึ่งก็ได้ค่ะ ในส่วนของกะหล่ำปลีเราจะหั่นครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาใจกลางของมันออก แล้วหั่นครึ่งอีกครั้งแบบนี้ พอแกะออกมาก็จะเป็นแผ่นๆตามที่เห็นเลยค่ะ ผักกาดขาวถ้าไม่ใหญ่มากก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ แต่ถ้าใหญ่มากๆก็ผ่าครึ่งแล้วค่อยหั่นก็ได้ ผักกาดขาวน้อยก็หั่นได้ทั้งต้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาวางพักเอาไว้ แล้วไปเริ่มทำน้ำแกงส้มกันเลย ละลายเครื่องแกงส้มและกะปิ ละลายให้เข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เกลือ น้ำตาลทรายแดง น้ำมะขามเปียก คนผสมให้เข้ากันดี แล้วใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อปลาละเอียดนะคะนำไปต้มแกะแล้วตำก็จะได้แบบนี้ค่ะ เติมน้ำมะนาวเพื่อความสดชื่นและหอมกรุ่น แล้วใส่ผักต่างๆลงไปได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่มะละกอ หัวไชเท้ากะหล่ำปลีและผักกาด ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็กดให้จมน้ำแล้วรอให้น้ำเดือดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เดือดได้ที่ดีแล้วก็ปิดไฟแล้วตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ และนี่ก็คือเมนูแกงส้มผักรวมที่อัดแน่นไปด้วยคุณค่า ทั้งทางอาหารและทางใจเลยค่ะ เพราะคุณค่ามันไม่ได้วัดจากสายตาของใคร แต่วัดจากหัวใจของคนที่ลงมือทำ นอกจากเมนูแกงส้มวันนี้เรายังมีผัดผักบุ้งไฟแดง ปลาทูน้ำทอดทรงเครื่อง น้ำพริก ผักสด ผักต้ม และแก้วมังกรที่เก็บมาจากในสวนด้วยนะคะ การทำเกษตรอาจจะดูว่าเหนื่อย แต่ถ้ารู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แค่นั้นก็มีค่ามากพอแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ กับคลิปวิดีโอวันนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย